เอาครับ ดูครับเบนซ์ทำอะไรตอนนี้ เบนซ์งานวันนี้ว่าไง
โอ้เหนื่อยสุดๆเหนื่อยสุด
เหรอ ยังไง
ๆย่ำแย่เหลือเกินวันนี้
อ๋อ
เหมือนลูกหมาเลย
มีแบบไหม
ฮะ
แบบมีไหมหรือตามใจฉัน
ตามใจฉันครับ
ไหนเดิน
ว่างั้นก็ไปทุกคน
ไหน ขาดทุนไหม
โอ้ยจะเหลือเหรอ
<laughs> ขาดทุนยับเยิน
จะเหลือเหรอ
เดินไปไหนเนี่ยเดินไปไหน
เดินไปนู่นน่ะ
กี่เมตรเนี่ย
โอ้ย เกือบ20ได้มั้ง
นะ เสร็จไหมวันนี้เสร็จไหม
น่าจะเสร็จนะคนนะไม่ใช่งาน
เอาอีกเอาอีกมันยังไม่ถึง1 นาที เดี๋ยวมันไม่ได้ตังค์
ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะทุกคน
<laughs> เหรอ ขี่รถมาไกล
ว่าแล้วก็ไป
ขี่รถมาไกลไหม
โอ้โหสุดๆเลย หลับสามตื่นน่ะ
แบบตามเตือนมาอย่างไหน
โอ้ยมาจากคลอง11อ่ะทุกคน
เหรอ เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยทำ
ฮะ
เงินเดือนเท่าไหร่
โอ้ยอย่าให้พูดเลย พูดแล้วมันเจ็บใจ
โอเค1 นาทีแล้ว